สวัสดีค่ะมื้อนี้ว่าสิมาอุดหนุนนะคะ อีหยังแม่หยังแม่คะ ฮะแม่ค้าคือกินเบิด
แม่ค้ากินเองเบิดแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
มื้อนี้ขายดีหลายค่ะ
อะไรคะ
ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ค่ะ
โมเมน ช่องหยกปภาดา นะคะมื้อนี้ครู่ไก่วสันพี่ต่อรับจอบนะคะ รับจอบขายตำบักฮง
รับจอบขายตับกหุ่งค่ะ
มื้อนี้คนหลายแห้ง
ขายจะรถเบิร์ดตรวจสุยางเบิร์ดจะว่าบ่มีแนวสิขายให้
เกียบแม่นบักเขือกระเบิดนะคะ พี่น้องคะ
น้ำแข็งใส่อะเบิร์ดน้ำบักหลายขวดเลยมื้อนี้
มาหาหนูวะช่องอะไรคะช่องครูไก่ลำเพลิน Official แล้ววะ แดนมาใหม่นะคะ แดนมาใหม่ไปครับ มาหันเลย
ได้สูตรใดบ่เนาะที่นี่ ผู้ใด
ไทย
สวัสดีค่ะ
มาสมัครแดนเซอร์นะคะพี่น้อง
ครูเขารู้จัก
เอาแล้วทำกูมีเกือบใส่ตี
แต่เมื่อกี้มันทอดไปนู้น
มันต้องได้เอารถใหญ่ไปมันมีห้อง ว่างบ่ห้องมึงเธอ
ห้องหนูแม่บอยมาแล้ว อีกหมองนึงอ่ะค้างยกหน่อยผู้บ่หัวผู้ใดนอน เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อก่อนไอเจมันเคยมาอยู่ห้องรวมมาเขานะ
นิกกี้บ่มาแล้วแม่นบ่ค่ะ ว่าง
มันบ่
เพราะว่าหมองนิกกี้ว่าง
อืม
นี่นี่ก็ว่าง ว่างสองหมองคุณ เนียนค่ะ
เอาไปอยู่น้ำก่อน อันนี้มา
ได้
เดี๋ยวแม่ก็ต้องกลับเช้าเพราะว่ารถมันเลยมันจะหมด มันต้องยกคืนนึงวันไหนก็มานอนคืนนึงอันลูกให้ครูมันเต็มมากี้มันเต็ม
โอ้กระท่อนบึ้ง
ผู้เดียวตำมากระท้อน
มันเอามาไม่ไหวมันน่ามันไม่ได้เอาไปอาบมา
การ ไปอยู่ ในบ้านพักก่อน
ถือมีดพ่อ ถือมีด
ที่ไปไซเจ้าจะไปไซ หรือว่าใครเจ้าจะไปลินใส่กันลินได้ เออ
แต่กลับมาดมถือ
ก็อยู่ลินบ่ฮอดได้ก็สิคุ้นกัน
อ๋อ
แล้วแต่กันเจ้าก็ตามมาให้อาศัยก่อนก็ได้
สวัสดีค่ะ
เออเดี๋ยวขอยสิพาเจ้าไป เดี๋ยวขอยสิพาเจ้าไปเมืองห้อง
อืม
ใกล้แม่ว่าไหน
เพิ่นเป็นศิลปิน
ฮะ
แม่ว่าเขาทำชุด
คนไหนเป็นบางคนไหน
แม่ว่า
แดนใหม่ไหมคะเนี่ย เฉิดใจเฮา
ไม่ใช่
พี่มีน น้องขายตั้งแต่เช้าหอดสวย
เอาไอ้นั้นมาฟาดเขาชุ่ม
ป๊าดขายตั้งแต่เช้าเท่าสวย
ผู้ใด
เอาใส่ละพี่ต่อไปใส่ละ
เขาชื่อเขาว่าหรือว่า เขาเหยียบอะไรนะครูเขานอนบ้านหลังนั้น ครูไม่รู้จัก
จำบ่ได้
ที่มันเป็นโรงครัวนะเขานอนอยู่นั้นนะ
เพราะว่าจำไว้มัน หลายบึงหลาย ไม่บ่ได้
อืม สั่งได้นะคะ สั่งได้นะคะ พิกัดบ้านแม่โดมนะคะ ภาดาอยากกินมาสั่นแต่กินบ่ได้
เจ็บก็ซ้อมไปซ้อมคอมที่โรงเรียนก็ไปซ้อมมาครูปอให้ซ้อม
สอบ พักดอกหลายๆเกี่ยวกัน มันต้องซ้อมมันต้องซ้อม เขาซ้อมให้
แล้วคณะครูปอบอกให้ส่งคลิปมาให้ดูก็คือส่งมาโทรศัพท์ข้างในขโมยมาลัก ไปดูในห้องขโมยมาลักก็เลยส่งไม่ได้
เอาพี่ต่อไปใส่คุณครูค่ะ
ก็เสียง ไปยืนข้างโค้ง
เอา ก็อยากอาย
คืออีโอมใช่ป่ะคืออีโอมธนา
ดังคล้ายๆกัน
คืออีโอม
ดังคล้ายๆกัน
อีโอมมันสูง แมน
มาฟังเสียงดู
ช่วงเดียวกันเลย
ฟังเสียงแล้วดูเร็ว
อ่ะ
คลิปนี้ได้เสียงนี่
เออ
ยกขึ้นอีก
ดีแล้วดีกว่าอยู่กับไอ้เซมอยู่
อืมพี่มาเป็นหมอลำเป็นบ่ค่ะเอาให้อายแล้วนางให้อายแล้วนาง
อันยู
อายบ่กินตำบักหุ่งบ่
ทูบกับยูทูบไม่กับอายเพราะยูทูบ
แกบ่กล้าเว้าเนาะ แกบ่กล้าเว้าเนาะ
ถามอายแล้วด้วย
ฮะ sample เสียงของเพลงบ่
อ๋อลอง
อ่ะสักหนึ่งผลงานเพลงค่ะอยาก
เจ้าสิถ่ายคลิปเดียวเจ้าเพิ่งยืนทีไหมเออ
เออเพิ่นกินเขาวนะคะต้องไปอีกฝั่งหนึง
เอาแค่กวนหนึ่งกวนไหนก็ได้มวนขึ้นว่ามันมวนเอาพอจีไทยคลิปเดียวเด้อ
เอาลำเพิ่น
เอาเลยครับ
ลำเพิ่นแล้วกันนะ
เออเอาลำเพิ่นครับ
ลำเพิ่นเปิดตัวหมอลำบ่อยยุทธนานะครับ
เอาเลยครับเอาเลย
และขอฝากเสียงสำเนียงว่า นี่คือบอยยุทธนา จันทราศีนี่เป็น สื่อ เดอะแฟน เอ่ย หนุ่มหมอลำบ่ขี้ดื้อเอาเสียงห้องโอมา และเป็นน้องใหม่ ในวงการซ้ำอีกนะ เอาเสียงส่งมาวอนวาน หลานยุทธนาได้มาถึง ตอนรับกันแน่เด้อเจ้า ทั้งผู้สาวผู้แส ผู้ผัวเพอเจอกันก่อนละมาเจอกันอยู่หน้าหานขอวานเจ้าให้ซอยเชียร์ แฟนแฟนจ้า แฟนแฟนจ้าโปรดจงได้เอื้อเฟื้อ หมู่มวลมิตร หนอคนชม ส่งเสียงตามสายลมฝากกล่อมแฟนอยู่ริมหานฝากกล่อมแฟน มาเชียร์ไว้
โอ้พี่มาจากจังหวัดใดค่ะ
นะครับ
พี่มาจากจังหวัดใดคะ
มาจากขอนแก่นครับแต่ว่าบ้านเกิดอยู่หนองบัวลำภูครับ
ขอนแก่น พี่ชื่อพี่หยังก่อค่ะ
บอยยุทธนาครับ
อ๋อพี่คนแรกที่ออดิชั่นแม่นบ่ค่ะ
นะครับ
อืม โอ้ YouTube ก็มีผู้เดียวเนาะอยากอายถามเนาะวันนี้เนาะตอนเพิ่นถ่ายบ่ถ่ายเด้ตอนเพิ่นถ่ายบ่ถ่ายเด้
พี่ว่าไทยตำบักหุ่งพี่เขาไม่อย่าง
เอ้า โอเคค่ะไอ้บ่ไปกินข้าวนำเพิ่นบ่
ครับเอาเลยครับผมกินมาแล้ว
บ่ไปกินบ่ได้คือกันได้ยืนเบิ่งซื่อๆ <laughs> ไปค่ะ นี่แหละมาถามแดนเซอร์ใหม่ก่อน บ่ถ่ายดอกค่ะซั้น
งัดไต่โตได้จะตอบดีๆ
<laughs> บ่มีให้ดอก
มา <laughs>
ครับ
ร้องเพลงโอ้จะเงาะเป็นไหมครับ
ฮะ
ร้องเพลงโอ้จะเงาะเป็นไหมพี่
โอ้เจ้าเงาะ
อ่ะร้อง
น้องบ่เป็นแล้ว
เอา <laughs> ใหญ่เบีย
<laughs> ของแท้อยู่นี่ เอา
ให้มันจบให้มันจบ
ลองไปซ้ำนี่น่าสัวว่าโอ้จังหวะ
โอ้ย พวกเขาเดี๋ยวเฮียแตกแล้วแม่เอ้ย
อืม
พาเดี๋ยวเนี่ยค่ะ
ให้หนูร้องให้ฟังหน่อย
หืม
ให้หนูร้อง
หนูร้องเป็นเหรออ่ะ
ยำยำฝ่าดงลงพี เก้าคำผ่านที่ลาวาตี มีดอกไม้สีแดงทันหู ผิวก็ค้ำดำดูไม่น่ามอง
อืม
ผมก็อยู่เพียงคนป่าซาไกล ปากกระแดงลูกแตงที่สุกในดง เครื่องทรงนุ่งที่แดงยังหน้าคัน มองยังไงกันนะมันก็ไม่เหมือนคน
น้องมาหยิบมาผิดคน
โน่ข้าวทุ่งเหล็กนะข้าวประว่าน
หืม อันนี้ค่ะ
ทุ่งเหล็กนะจะไปให้ประว่านเนาะ
เอาไปให้
อ๋อค่ะค่ะพวกอันนี้ค่ะ
น้องมาหยิบมาผิด
ได้ก็
ร้อนและจะออกจากป่า พุ่งสุภาลาเพื่อเสียงคู่จากลูกเจ้าเมือง
อืม
ลือลือชมมาเจ็ดที่ดางามจึงดางฟ้า
เอาคู่ไก่ไปละ
บัดบันดาลเจ้าชายเลยหัวเมือง
เออ
คิดไปแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขันเจอ
ไปส่งเขา
น้องนอนในห้องหนู
แต
น้องนอน่ในห้องหนู
แล้
น้องไหน
วเทวดาปันแต่ง
มันว่างเทิงๆก็ว่างข้างล่างก็ว่าง
เจ้าหญิงทางผู้ได้คู่
แต่เราไปให้หนูเบิ่ง
นี่ไอ้บอกว่าหาของฉัน
สมใจ เพื่อคนสุด
บ่ค่ะตะยานแห่งพี่ต่อ
ว่าแต่อย่างยัง
ไม่ว่าเธอเธอ
อันตรายอันตรายอะ
ไม่มองเจ้าชาย
<laughs>
เป็น
ไปขึ้นรถบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
พุชเบคแฮม
ครับโอเคครับ อาไปคลิปให้เนี่ยสองคู่ไกลลำเพลิน Official นะ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เงินเอียงอยู่หลังเขตนี่คอนะคะ เดี๋ยวโทรศัพท์
<laughs> คือตาดีมาก
บ๊ายบายค่ะ